นะครับหน้าโรงงานบัวปกติจะขายอยู่แถวหน้าโรงงานบัว
หนึ่งใบนะครับ
สองรอบนะขอ
หนึ่งใบครับ
บุษบานะครับจัดให้กันแล้วกันนะเอ้าระวังเป็นเพลงครับ
สุภาษิตคำสอนม้ง หมวดความรักและชีวิตคู่ เตาไฟเก้าเตา อุ่นไม่เท่าดวงอาทิตย์ดวงเดียว ลูกสาวเก้าคน ดีไม่เท่าลูกชายคนเดียว
ขอจู จั่วรู้สูจือจูอีลุนู ลูกสาวลูกสาว ลูกสาว หมินชัยจ้วนเลงยงจือจู มีตู้อีเหลงโอเจ้าดาว
ครับ